สระว่ายน้ำใหญ่ที่สุด
บ่อกุ้งที่ใหญ่ที่สุด
อุปกรณ์ครบครัน ทันสมัยที่สุด
เพราะที่นี่คือมหาวิทยาลัยยุคใหม่ที่จะไม่ให้คุณแค่ท่องจำแต่เราจะให้คุณปฏิบัติจริงทุกขั้นตอน เอาใจสายเขียว รู้จริง ทำจริง ประกอบอาชีพได้ชัวร์หลักสูตรเทคโนโลยีการเกษตรคณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ ให้คุณได้เรียนรู้การผลิต และแปรรูปผลไม้ Zero Waste แลบที่ได้คุณภาพและมาตรฐาน smart farm และเกษตรอัจฉริยะ ผลิตได้ ขายเป็น รู้จักกระบวนการส่งออกผลไม้ทั่วโลก เทรนด์ค้าขายออนไลน์กำลังมาแรง อยากเป็นผู้ประกอบการ นักธุรกิจ หรือนักการตลาดรุ่นใหม่ ที่จะได้เรียนรู้จริง ปฏิบัติจริง ต้องสาขาวิชาบริหารธุรกิจเท่านั้น CF ไหมคะ คุณลูกค้าขา ค้าขายเก่งแล้ว แต่ยังขาดภาษาที่จะสื่อสารข้ามวัฒนธรรม เรามีสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจ เรียนรู้กับเจ้าของภาษา ฝึกงานต่างประเทศ นอกจากความรู้ทางด้านภาษาแล้ว บุคลิกและมนุษยสัมพันธ์ จะทำให้คุณโดดเด่นกว่าใครในทุกเวที Logistic Trade เพราะเราใส่ใจคุณตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ สาขาการจัดการโลจิสติกส์และการค้าชายแดน แบบจำลองด้านโลจิสติกส์ ฝึกงาน สหกิจศึกษา และดูงานในบริษัทชั้นนำระดับประเทศ มีโอกาสได้connection ดีๆ อีกเพียบ ก้าวไปสู่นักปัญญาประดิษฐ์ในไทยแลนด์ธุรกิจ 4.0 สาขาวิชาปัญญาประดิษฐ์ประยุกต์และเทคโนโลยีอัจฉริยะ กับห้องปฏิบัติการหุ่นยนต์ และอุปกรณ์เสริมที่ทันสมัย ทฤษฎีแน่น ปฏิบัติจริง พร้อมทั้งผลักดันผลงานนักศึกษาสู่เวทีโลก นักวิชาการด้านข้อมูล อาชีพต้นธารแห่งโลกยุคดิจิทัล ใช่เลย สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและวิทยาการข้อมูล เรียนรู้สิ่งใหม่ ประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ลงมือปฏิบัติจริง พร้อมร่วมพัฒนาทักษะไปกับสาขาวิชาต่างๆ อาชีพขาดตลาด รายได้ดี เรียนจบได้งานชัวร์ ถ้าหากคุณยังไม่มั่นใจ งั้นลองดูนี่ บรรยากาศภายในมหาวิทยาลัยกว้างขวาง ร่มรื่น น่าอยู่ สระว่ายน้ำที่ใหญ่ที่ได้มาตรฐาน และใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก ห้องสมุดและ Working Space ที่ทันสมัย จิมเนเซียมและกิจกรรมอื่น ๆ มากมาย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ก้าวสู่ความเป็นที่สุดของภาคตะวันออกไปด้วยกัน มหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตจันทบุรี